คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการขยายพอร์ต I square C เพื่อให้เราสามารถอ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในดินที่ใช้การสื่อสารแบบ I square C ได้หลายตัวพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการใช้ ไอ ซี สำหรับขยายพอร์ต I square C หรือที่เรียกว่า I square C Multiplexer ที่จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินได้ถึง แปด ตัว จากการใช้ I square C Multiplexer เพียงแค่ตัวเดียว แต่โดยหลักการแล้วไม่ใช่เฉพาะเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินเท่านั้นนะครับที่จะใช้วิธีการแบบนี้ได้ แต่จะรวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้การสื่อสารแบบ I square C เช่นโมดูลจอ แอล ซี ดี หรือโมดูลแสดงผล เซเว่น Segment แต่ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้จะเป็นการขยายพอร์ตสำหรับอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นในดินจากเซ็นเซอร์ เอส เอช ที ยี่สิบ จำนวน สี่ ตัวพร้อมกันนะครับ พูดถึงเรื่องการสื่อสารแบบ I square C จริงๆ แล้วเราสามารถต่ออุปกรณ์ทุกตัวให้อยู่บนบัสเดียวกันได้ คือให้เชื่อมต่อพอร์ตสื่อสาร I square C ให้ถึงกันหมดทุกตัว แล้วใช้วิธีการตั้ง ไอ ดี หรือตั้ง address ให้แตกต่างกัน อุปกรณ์ทุกตัวที่อยู่บนบัสก็จะสื่อสารกันได้โดยไม่มีปัญหา ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้ nodemcu อ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในดิน เอส เอช ที ยี่สิบ ทั้งหมด สี่ ตัว ผมจะสามารถต่อสายสื่อสาร I square C เชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกตัวเข้าหากันได้แบบนี้ก็ต่อเมื่อ ผมสามารถตั้ง address ของเซ็นเซอร์ เอส เอช ที ยี่สิบ ให้ไม่ซ้ำกันได้ เช่นตั้ง address ของเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสอง และ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสาม หากผมต้องการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัวที่ หนึ่ง ผมก็จะให้ nodemcu ส่งคำขอ request ข้อมูลไปที่ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ ในขณะที่ nodemcu ส่ง request ไปที่เซ็นเซอร์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ นั้น เซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวจะได้รับข้อมูลเหมือนกัน แต่ด้วย address ที่ถูกตั้งไว้ให้แตกต่างกันทำให้เซ็นเซอร์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสอง และ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสาม นั้นมองว่าข้อมูลที่ได้รับอยู่นี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ส่งมาหาตัวเอง ก็จะเลือกที่จะอยู่นิ่ง ๆ ไม่ตอบสนองอะไรออกไป แต่สำหรับเซ็นเซอร์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ นั้น เมื่อตรวจพบว่ามีการ request มาที่ตัวเอง ก็จะทำการส่งข้อมูลที่ถูก request มากลับไปที่ nodemcu เช่นเดียวกันหาก nodemcu ต้องการอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม และตัวที่ สี่ ก็จะทำการ request ข้อมูลไปที่เซ็นเซอร์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสอง และ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบสาม ตามลำดับนะครับ จากคอนเซปต์ที่ผมกล่าวมา ก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานการสื่อสาร I square C กับอุปกรณ์หลาย ๆ ตัว ถ้าหากว่าเราสามารถตั้ง address ของอุปกรณ์แต่ละตัวให้ไม่ซ้ำกันได้นะครับ แต่สำหรับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน เอส เอช ที ยี่สิบ ตัวนี้จากที่ผมหาข้อมูลมา ผมพบว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นั้นไม่สามารถตั้ง address ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ทุกตัวจะมี address เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ ทั้งหมด หากนำเซ็นเซอร์มาต่อเข้ากับบัสเดียวกัน เหมือนตัวอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเซ็นเซอร์ทุกตัวมี address เดียวกันคือ ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ และเมื่อ nodemcu request ข้อมูลมาที่เซ็นเซอร์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ เซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวจะพบว่ามีการ request ข้อมูลมาที่ตัวเอง และเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวจะส่งข้อมูลกลับไปหา nodemcu ทำให้ข้อมูลชนกันเกิดเป็นบัสล่มทำให้ nodemcu ไม่สามารถรับข้อมูลได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเซ็นเซอร์ เอส เอช ที ยี่สิบ นั้นไม่สามารถเชื่อมต่อบนบัส I square C ได้มากกว่า หนึ่ง ตัว จึงเป็นที่มาของการนำ I square C multiplexer ตัวนี้มาใช้เพื่อแก้ปัญหาให้ nodemcu สามารถอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ เอส เอช ที ยี่สิบ ได้หลายตัว ซึ่ง ไอ ซี ที่ผมเลือกใช้คือ ไอ ซี เบอร์ PCA เก้าห้าสี่แปด เอ การต่อวงจรก็จะต่อง่ายๆตามที่แสดงให้ดูอยู่นี้นะครับ และเนื่องจากว่า I square C multiplexer ตัวนี้จะรองรับอุปกรณ์ได้ทั้งหมด แปด ตัว แต่เราต้องการต่อเซ็นเซอร์แค่ สี่ ตัว เพราะฉะนั้นก็ให้เลือกพอร์ตที่เราต่อได้สะดวกได้เลย สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะต่อเข้าไปที่พอร์ต สี่ถึงเจ็ด นะครับ มาดูที่ตัวบอร์ดที่สั่งซื้อมาแล้ว เราจะได้บอร์ดที่ยังไม่บัดกรีขามาแบบนี้ ก็ให้ทำการบัดกรีขา pin header เข้ากับบอร์ดก่อนนะครับ จากนั้นก็ต่อวงจรตามที่ออกแบบไว้ โดยผมเลือกใช้บอร์ด nodemcu relay สี่ Channel นะครับ เพราะมี pin header ตัวเมียสำหรับเสียบสายจัมป์อยู่แล้ว ส่วนฝั่งที่เป็นบอร์ด I square C multiplexer ผมใช้ breadboard หรือ protoboard นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อ nodemcu เข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็ดาวน์โหลดโค้ด Arduino ที่ผมจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายคลิปลงไปไว้บนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้โปรแกรม Arduino เปิดขึ้นมา โดยโค้ดที่ผมแชร์ให้จะมีอยู่ สอง ตัว ให้เปิดโค้ดที่ชื่อ I square C Scanner ขึ้นมาเพื่ออัปโหลดก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบดูว่าเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวที่เราต่ออยู่นั้นสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่า จากนั้นก็คลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น nodemcu หนึ่งจุดศูนย์ เลือก COM port ให้ตรง สำหรับตัวอย่างนี้ของผมเป็น COM ห้า นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดเพื่ออัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ด เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็ให้เปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมา แล้วก็ปรับ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ speed นี้ เนื่องจากว่าโค้ด ไอ สแควร์ ซี ตัวนี้บอร์ดจะสแกนหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ และปริ้นข้อความออกทางหน้าต่าง Serial Monitor แค่ครั้งเดียวหลังจากสแกนเสร็จ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เราไม่เห็นข้อความอะไรแสดงขึ้นมา ก็เป็นเพราะว่าบอร์ดได้สแกนและส่งข้อความออกมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้กดไปที่ปุ่ม Reset บนบอร์ดหนึ่งครั้งเพื่อให้บอร์ดเริ่มทำงานใหม่และส่งข้อความออกมาอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าบอร์ดของเราสแกนหาอุปกรณ์ทั้ง แปด พอร์ต และพบอุปกรณ์ address ศูนย์ เอ็กซ์ สี่สิบ เชื่อมต่ออยู่ที่พอร์ต สี่ ถึงพอร์ต เจ็ด ซึ่งก็ตรงตามที่ผมได้ต่อเซ็นเซอร์เอาไว้ ในการใช้งานถ้าหากพบว่ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งหายไป ก็ให้ทำการตรวจสอบการต่อวงจร แล้วสแกนให้เจอก่อนที่จะไปทำขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากสแกนอุปกรณ์ครบทุกตัวแล้ว ก็ให้เปิดโค้ดอีกหนึ่งตัวที่ผมได้แชร์เอาไว้ขึ้นมาโค้ดตัวนี้จะชื่อว่า read สี่ เอส เอช ที ยี่สิบ นะครับ สำหรับโค้ดตัวนี้จะมีการ include library เข้ามา สอง ตัว ตัวแรกคือ วาย ดอท เอช ซึ่ง library ตัวนี้จะมาพร้อมกับตอนที่เราเพิ่มบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก เข้าไปในโปรแกรม Arduino อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องติดตั้งอีกนะครับสำหรับ library ตัวนี้ ส่วน library ตัวที่ สอง คือ เอส เอช ที สอง เอ็กซ์ ดอท เอช เราต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตั้ง โดยการคลิกไปที่ Tool Include Library Manage Library จากนั้นก็พิมพ์ค้นหาคำว่า เอส เอช ที สอง เอ็กซ์ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Install เสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ สำหรับโค้ดในฟังก์ชัน loop ผมก็จะเขียนให้ nodemcu อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ทีละตัว แล้วส่งค่าที่อ่านได้ออกทางหน้าต่าง Serial Monitor ในส่วนของการอ่านค่า โค้ดที่ใช้ก็แทบจะเหมือนกับการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ เอส เอช ที ยี่สิบ หนึ่งตัวโดยตรง ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วสามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับ แต่จะมีการเพิ่มโค้ดเข้ามาอีกหนึ่งบรรทัดก่อนที่จะทำการอ่านค่า ซึ่งก็คือการเลือกว่าจะอ่านค่าจากพอร์ตไหนของ ไอ สแควร์ ซี Multiplexer โดยการใช้คำสั่ง ที ซี เอ select แล้วก็ใส่ตัวเลขพอร์ตที่ต้องการอ่านค่าเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นเซนเซอร์ตัวแรกที่ผมต่ออยู่ที่พอร์ต สี่ ของ ไอ สแควร์ ซี Multiplexer ผมก็จะเรียกใช้คำสั่ง ที ซี เอ select แล้วก็ป้อนเลข สี่ เข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็จะใช้โค้ดอ่านค่าจากเซนเซอร์ เอส เอช ที แล้วก็ส่งข้อความออกทางหน้าต่าง Serial Monitor โดยใช้ชื่อว่า Temperature สี่ และ humidity สี่ ตามด้วยค่าที่อ่านได้เมื่อส่งค่าของเซ็นเซอร์ตัวแรกออกทางหน้าต่าง Serial Monitor แล้ว ผมก็จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัวที่ สอง ซึ่งก็คือเซ็นเซอร์ที่ต่ออยู่กับพอร์ตที่ ห้า ก็จะใช้คำสั่ง ที ซี เอ select แล้วก็ป้อนเลข ห้า เข้าไป จากนั้นก็ทำการอ่านค่าและส่งข้อความแบบเดียวกับเซ็นเซอร์ตัวที่แล้วนะครับ เมื่อส่งค่าเสร็จแล้วผมก็จะทำการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตัวที่ สาม และ สี่ ที่ต่ออยู่ที่พอร์ต หก และพอร์ต เจ็ด ของบอร์ด ไอ สแควร์ ซี Multiplexer นะครับ ก่อนทำการอัปโหลดก็ตรวจสอบการตั้งค่า โดยคลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น nodemcu หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เลือกพอร์ตให้ตรง จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดเพื่ออัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็เปิดหน้าต่าง Serial Monitor ขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามีการส่งค่าอุณหภูมิและความชื้นที่อ่านได้จากเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวออกมาทางหน้าต่าง Serial Monitor เป็นการส่งข้อความทุกๆ หนึ่ง วินาที แต่ข้อความที่ส่งออกมานั้นถูกส่งออกมาแบบติดๆกันทำให้ดูยาก ผมก็จะทำการแยกข้อความออกจากกัน โดยการส่งข้อความว่างๆออกมาอีกหนึ่งบรรทัด หลังจบการส่งข้อมูลของเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็อัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดอีกครั้ง จะเห็นว่าตอนนี้ข้อความที่ส่งออกมานั้นมีการแยกกลุ่มของข้อความแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนวิธีการอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นในดินหลายตัวพร้อมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ